ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเหล่านี้ล้วนทำมาจากส่วนประกอบของต้นจากทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตะกร้า กระเช้า สวิงหม้อ และอื่นๆ อีกมาก ที่ทำมาจากก้านของใบจากที่เหลือจากการลอกใบจากทำยาสูบแล้ว นางสุจิต ไกรริน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานก้านจาก เล่าให้เราฟังว่า
ตอนแรกคือได้มีการรวมตัวของกลุ่มผู้หญิงร่วมกับมูลนิธิหยาดฝน จากนั้นก็สร้างจิตสำนึกให้กับชุมชน โดยการนำวัสดุจากป่าชายเลนเนี่ยมาสร้างรายได้ สร้างมูลค่าให้กับชุมชน คนสมัยก่อนก็ทำเสวียนหม้อขึ้นมาเพื่อรองก้นหม้อ สมัยนี้เปลี่ยนมาเป็นจากเสวียนหม้อเขามาเรียกว่าถาดผลไม้ ปรับปรุงรูปแบบให้สวยงามยิ่งขึ้น แล้วก็ปัจจุบันกลุ่มก็มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 18 ชนิด อยากจะให้มีการนำต้นจากนี่มาใช้ทุกส่วน เพราะว่าขยะทางจาก ขยะก้านจากเนี่ยทิ้งทับถม ดูแล้วมันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอะ แล้วก็เป็นที่สาธารณะด้วย
ป้าเล็กกำลังนั่งสานตะกร้าอย่างตั้งใจ ป้าเล็กบอกกับเราว่า นี่เป็นเพียงอาชีพเสริมเท่านั้น แต่สามารถสร้างรายได้ให้ป้าอีกทางหนึ่ง
ส่วนมากทำแบบว่าลาว่างไอ้เนี่ย ลาว่างจากงานอื่นแล้ว แต่สองใบได้ สองใบประมาณนั้น
แต่จากยังสร้างผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งที่ทำให้ที่นี่ภาคภูมิใจ และทำเป็นที่แรกโดยขึ้นทะเบียนสิทธิบัตรชุมชน นั่นก็คือกระดาษสาโดยทางจาก
ก็เราเก็บมาทางจากที่เหลือใช้เนี่ย มาปอกเอาเปลือกสีเขียวออก จากนั้นก็ใส่เครื่องบดสับ ก็เอาไปต้ม ต้มด้วยเกล็ดโซดาไฟ แล้วก็ต้มประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมง มันก็จะเปื่อยเหลือแต่เส้นใยสีน้ำตาล จากนั้นเราก็เอาเส้นใยนั้นมาล้างน้ำให้สะอาด เมื่อล้างน้ำสะอาดแล้ว เราก็นำไปคั่วขาวด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ คั่วประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็เอามาล้างน้ำให้สะอาด เราก็จะได้เส้นใยสีขาว ก็นำเส้นใยสีขาวเนี่ยใส่เครื่องตีเยื่อกระดาษ ปั่นจนว่าละเอียด จากนั้นก็นำไปตากแดด จากนั้นก็ลอกออกเป็นแผ่น
คนชุมชนวังวนมีความสัมพันธ์กับต้นจาก เนื่องจากผู้คนแถวนี้นอกจากทำผลิตภัณฑ์แล้ว ยังทำอาชีพลอกใบจากขายเป็นอาชีพหลัก ทำกันเกือบทุกครัวเรือน พี่ลิวันก็เช่นกันที่เลือกทำอาชีพนี้มา 10 ปีเลยทีเดียว เพราะรายได้ดี
มันมากจากแถวนี้ เพราะมันอยู่เกเร เพราะมันปลูกยางปลูกอะไรไม่ได้อะ ปลูกปาล์มอะไรไม่ได้ ต้องปลูกจาก
ต้นจากสร้างรายได้ให้กับคนวังวน แต่ป่าชายเลนกำลังจะหายไป เนื่องจากการเข้ามาของนายทุนที่ทำให้ป่าจากกลายเป็นบ่อกุ้ง ดังนั้นจึงควรค่าแก่การอนุรักษ์ป่าจากแห่งนี้ไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้ประกอบอาชีพต่อไป